นี่นะครับผมก็เนี่ย ที่ลาออกจากงานมาทำเกษตรอยู่บ้านนะครับผมนี่เลย เนี่ยเพราะคนคนนี้นะครับผมนี่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่นะครับ คือความสุขนะครับผมที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับทำเกษตรนะครับผมแล้วก็ได้เลี้ยงดูเขานะครับ รับส่งเขาไปโรงเรียนนี่นะครับ คนนี้เลย ก็ทำการบ้านนะครับผมเนี่ยทำการบ้านอยู่ อืมใช่ไหม
ใช่
<laughs> ระบายสีนะครับผมนี่ระบายสีก็คอยสอนทำการบ้านนะครับ
แหวะ
สวยไหมไหนขอดูหน่อย นี่นะครับ ก็จะสวยของเขาไปนะครับผมเราก็คอยบอกคอยสอนคอยดู แต่ส่วนมากก็จะปล่อยให้เขาทำนะครับ เขาอาจจะชอบแบบนี้นะครับผมนี่ก็เป็นสีแบบสลับสี
สวยใจโอ้ย
สวยไหม
สวย
สวย
อาจารย์นางอี
ฮะ อ่ะโอเค
โอ้ย
นี่แหละครับผมความสุขที่ได้อยู่กับบ้านนะครับ
อาจารย์เราจะเสร็จแล้ว
หืม เสร็จแล้วโอเคเยี่ยม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย